สวัสดีครับ พบกับผม tkj 19 นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม KartRider Rush Plus กันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะทำภารกิจบัตรผ่านกันนะครับ ในสัปดาห์ที่สองแล้ว ในส่วนของสัปดาห์นี้มี quest ที่น่าจะ ต้องตามหาสองอันนะครับ ก็คือแบบแรกก็จะเป็นใช้นักแข่ง Uni นะครับ แล้วก็เยี่ยมชมน้ำตก อีกอันนึงก็คือค้นหาสมบัติบริเวณหอคอยไม้นะครับ วันนี้เราก็จะมาพา Uni ไปเยี่ยมชมน้ำตกก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เปลี่ยนตัวละครก่อนครับ ใช้ตัวละคร Uni นะครับ ก็คือเด็กคนนี้นั่นเอง นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีถาวรนะครับ ก็ได้มาจากซีซั่นแรกๆนะครับ สามร้อยหกสิบ วัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ลองหากันนะครับ ว่าแผนที่ไหนครับที่มีน้ำตก เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแผนที่ที่เราเห็นอันแรกก่อนเลยนะครับ ที่คิดว่ามีน้ำตกนะครับ โอเคมาเดี๋ยวลองหาแผนที่กันครับ ตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ อ่ายังไม่เจอ นี่นะครับ เราเจอหนึ่งอันนะครับที่มีน้ำตก เดี๋ยวลองดูครับด่านนี้ ด่านนี้ก็ชื่อว่า Shackle Flag Fall นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราสร้างบอทแล้วก็ ลองไปขี่กันดูครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าด่านนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าด่านนี้ไม่ผ่านเราก็ต้องหาด่านใหม่กันนะครับ ที่มีน้ำตก โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เควสก็มาตอนห้าทุ่มของเมื่อคืนนะครับ นะครับ ทางลัดนะครับตรงนี้เห็นน้ำตกชัดๆเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าใช่ด่านนี้หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็ลงคลิปช้านะครับ จริงๆก็น่าจะต้องได้ลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ว่า ไปเที่ยวมานะครับ ก็เลยเพิ่งได้กลับมาทำนะครับ นี่ก็รอบแรกผ่านไปครับ วนมารอบที่สอง เดี๋ยวนี้เราจะไม่ใช้ทางลัดกันนะครับ เดี๋ยวจะขี่ไปแบบปกติดู ก็อ้อมใช้ได้เลยนะครับ ระยะทางก็ไกลอยู่เหมือนกันครับ ถ้าแข่งในสนามนี่โดนแซงเลยนะครับเนี่ย ไปกันเรื่อยๆครับ สามรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นรถจาก ภารกิจบัตรผ่านของซีซั่นนี้ด้วยนะครับ เราเอาลองมาดิฟกันดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ โอเคครับ รอบสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ขี่ผ่านน้ำตกกันไปเลย ด่านนี้ก็ไม่น่าเกินสองนาทีนะครับ นี่นะครับก็ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราลองออกไปดูกันนะครับว่าเรา ได้หรือเปล่านะครับสำหรับภารกิจนี้ โอเคครับเราก็ตัดคลิปมาตรงนี้กันเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับได้ครับผม แหมนึกว่าไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้นี่ต้องหาด่านกันใหม่อีกนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ